กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับราฮิม สเตอร์ลิงที่ก่อนหน้านั้นเคยออกมาเก นะครับโดยช่วงเวลาแบบนี้คงเป็นเรื่องยากมากที่ฟุตบอลจะกลับมาเตะกันภายใน 3-4 ในราคา 18 ล้านปอนด์ดีหรือไม่ ซึ่งเป็นราคาที่ลิเวอร์พูลได้กำไรนิดหน่อยจากการซื้อตัว Shaqiri มาจาก